ค่ะสวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ นักเรียนก็กลับมาพบกับคุณ krupraew ในวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะค่ะหลังจากที่เราเรียนจบในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจำนวนนับไปแล้วนะคะ วันนี้ krupraew จะมาพานักเรียนไปเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เราจะมาเรียนกันนะคะ นักเรียน เรามาดูตัวชี้วัดกันนะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ 0 ระบุจำนวนที่หายไปในแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกัน แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอนของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ 0 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 มีนักเรียนคนไหนชอบเรียนการบวกบ้างไหมคะ ยกมือขึ้นสิคะ มีนักเรียนหลายคนเลยนะคะ ที่ชอบเรียนเรื่องการบวก วันนี้นะคะ krupraew จะมาพานักเรียนไปเรียนในเรื่องแรกกันก่อนนะคะ เรื่องแรกของเราจะเป็นเรื่องการบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 นะคะ นักเรียน วันนี้ krupraew พานักเรียนมาที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ยนักเรียนเห็นไหมคะ มีพี่เต่ายีราฟช้าง นกกระจอกเทศ แล้วก็ฮิปโปนะคะ นักเรียนชอบสัตว์ตัวไหนกันบ้างคะ มี นักเรียนชอบหลายตัวเลยนะคะ บางคนชอบแค่ตัวเดียว บางคนก็ไม่ชอบนะคะ krupraew มีโจทย์ปัญหานะคะ มาถามนักเรียนนะคะ เป็นโจทย์การบวกที่ไม่มีการทดนะคะ การบวกที่ไม่มีการทดเป็นยังไงก็คือบวกลงตัวเลยนะคะ จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าชมสวนสัตว์แห่งหนึ่งมีดังนี้ อันนี้เป็นรายละเอียดนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสวนสัตว์แห่งนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ 13,221 คน เดือนมีนาคมมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมสวนสัตว์แห่งนี้จำนวน 21,132 คนนะคะ เขาถามว่าอะไรคะ เขาถามว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าชมสวนสัตว์ในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมมีทั้งหมดกี่คน นักเรียนเห็นคำนี้ไหมคะคำว่าทั้งหมด นักเรียนเห็นคำว่าทั้งหมดไหมคะ คำว่าทั้งหมดกี่คนนะคะ นี่คำนี้เลยคำว่าทั้งหมดก็คือนักเรียนเอามาทำอะไรกันคะ เอาจำนวนของนักท่องเที่ยวในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมมาทำอะไรกันคะ มาบวกกันนะคะ ก็ถึงจะได้จำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะนักเรียน เดี๋ยว krupraew ขอพานักเรียนไปทบทวนความรู้เรื่องการบวกกันก่อนนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องจำนวนนับไปแล้ว เราก็จะมีความรู้เดิมนะคะ เกี่ยวกับการนับจำนวนนะคะ ต่อไปเลย การบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 นะคะ การบวกที่ไม่มีการทดเมื่อกี้นักเรียนจำจำนวนที่นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมสวนสัตว์ในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมได้ไหมคะนักเรียน จำนวนแรกเลยที่เขาให้มาเห็นไหมคะ จำนวนแรกที่เขาให้มานะคะ เป็นเท่าไหร่คะ 31,000 31,221 นักเรียนดูจำนวนแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่มา กระจายได้แบบนี้นะคะ 10,000นะคะ 13,000 ก็จะมี 1,000 2,000 3,000 นะคะ 100 200 อันนี้ก็ 20 ใช่ไหมคะนักเรียน 10 10 20 นะคะ อันนี้ krupraew ขอกระจายให้นักเรียนดูก่อนนะคะ แล้วก็ 1 หรือ 1 นั่นเองนะคะ ถ้าอยู่ข้างหลังเขาก็จะเรียก 13,221 นะคะ รวมกับอะไรคะนักเรียน 21,132 เห็นไหมคะนักเรียน นี่จำนวนนี้แยกออกมาจำนวนสีส้มๆแยกออกมาทางด้านขวามือนี้นะคะ 20,000 ก็จะมี 10,000 2 อัน 10,000 20,000 นะคะ แล้วก็ 1,130 ก็มี 10 20 30 นะคะ 2 ก็คือมี 1 และ 2 นะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไป เมื่อรวมกัน 2จำนวนนี้รวมกันก็คือเอามาบวกกันนั่นเองนะคะ นักเรียนดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ นักเรียนดูไปพร้อมๆกันกับ krupraew เลยนะคะ เมื่อเรากระจายจำนวนแล้วนะคะ เราเอาหลักหน่วยมาบวกกันก่อนนะคะ บวกจากด้านหลังหลักหน่วย หลักหน่วยมี1 2 และ 3 นะคะ อันนี้เราเอามาบวกกัน ต่อไปหลักอะไรคะที่เอามาบวกกัน หลัก10ใช่ไหมคะนักเรียนหลัก10บวกกัน ด้านบน2จำนวน ด้านบนมี2ด้านล่างมี3บวกกันเป็น10 20 30 40และ เท่าไหร่คะ50นั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะนักเรียนต่อไปเรามาบวกในหลักอะไรต่อคะ หลักร้อยเก่งมากค่ะหลักร้อยนะคะ หลักร้อยด้านบนมีเท่าไหร่คะ200ด้านล่างมี100แล้วนำมาบวกกันได้100 200และ300เก่งมากค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะมาหลักร้อยแล้วต่อไป หลักพันหลักพันด้านบนมี 1,000 2,000 3,000 บวกข้างล่างอีก 1,000 เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน 1,000 2,000 3,000 และ 4,000 เก่งมากค่ะ ต่อไปหลักสุดท้ายแล้วหลักหมื่นนะคะหลักหมื่นบวกกัน ด้านบนมี 10,000 20,000 บวกกันเป็น 10,000 20,000 และ 30,000 เก่งมากค่ะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะอันนี้ krupraew กระจายจำนวนออกมาให้นักเรียนเห็นนะคะว่าแต่ละหลักนะคะเมื่อบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะ สิ่งที่ได้นะคะคำตอบที่นักเรียนคิดเอาไว้ตรงกับของ krupraew ไหมคะเมื่อบวกกันแล้วนะคะตัวเลขที่เราได้มาเรามาดูหลักหน่วยก่อนด้านหลังสุด3เห็นไหมคะนี่1 2 3หลัก10ก็คือเท่าไหร่คะ10 20 30 40 50ถูกต้องไหมคะนักเรียนนี่50เมื่อกี้3นะคะอันนี้50ต่อไป100 200 300นะคะนี่หลักร้อยได้300 1,000 2,000 3,000 4,000หลักพันได้ 4,000 ต่อไปหลักหมื่น 10,000 20,000 30,000นี่หลักหมื่นได้ 30,000 เห็นไหมคะนักเรียนคำตอบของเราก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าชมสวนสัตว์แห่งนี้ก็คือเท่าไหร่คะ นี่บวกกันแล้วในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมมีนักท่องเที่ยวรวมกันทั้งหมด 34,353 นะคะเก่งมากค่ะนักเรียนไปกันต่อเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ วิธีการบวกของเราเมื่อกี้นะคะ ที่ krupraew สาธิตให้นักเรียนดูก็คือ krupraew ใช้วิธีการบวกจากหลักอะไรก่อนคะ บวกจากหลักอะไรก่อนคะ หลักหน่วยใช่ไหมคะนักเรียน krupraew บวกจากหลักหน่วยก่อนก็คือ1บวก2ได้3ใช่ไหมคะ อันนี้หลักหน่วยก็คือทางด้านขวามือสุดต่อไปหลักอะไรคะ หลัก10ใช่ไหมคะ2บวกกับ3ได้5อันนี้หลัก10นะคะ เมื่อกี้หลักหน่วย กระเถิบมาทางด้านซ้ายทีละหน่วย ขั้นต่อไปขั้นที่3เราบวกหลักอะไรคะ หลักร้อยนะคะ อันนี้หลักหน่วยหลัก10และหลักร้อย2บวก1ได้3นะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปขั้นที่4เราบวกในหลักอะไรต่อคะ หลักพันนะคะ หน่วย10ร้อยพันนะคะ อันนี้นักเรียนนับกันได้อยู่แล้ว3บวก1ง่ายมากๆเลย3บวก1ก็คือ4นะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปขั้นที่5บวกในหลักอะไรคะ หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็คือ1บวก2ได้3นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะบวกจำนวนต่างๆได้อย่างแม่นยำแล้วก็คือบวกจากหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อย หลักพันมาที่หลักหมื่น นักเรียนเห็นไหมคะ แต่ละหลักผลบวกนั้น ไม่มีการทดเลยใช่ไหมคะ เป็นการบวกที่ไม่มีการทดเลยนะคะ นี่เขาบอกว่าดังนั้น 13,221 บวกกับ 21,132 จึงได้เท่ากับ 34,353 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่เข้าชมสวนสัตว์ในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม จึงมีทั้งหมด 34,353 คน ง่ายไหมคะนักเรียนข้อนี้ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราบวกเลขลงตัวทั้งหมดเลย ยังไม่มีการทดเลยใช่ไหมคะนักเรียนง่ายมากๆเลย แค่บวกทีละหลักเท่านั้นเองนะคะ krupraew สอนว่าให้บวกจากหลักหน่วยก่อนแล้วมาหลักสิบหลักร้อย หลักพันแล้วก็หลักหมื่นนะคะ แต่ละหลักนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า เราจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ ตั้งเลขหลักให้ตรงกัน อันนี้ krupraew ยังไม่ได้ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะคะ แต่ถ้าทำใส่สมุดเมื่อไหร่แล้ว หลักจะต้องตรงกันนะคะ หลักหน่วยก็จะต้องตรงกับหลักหน่วย เพราะว่ามีนักเรียนบางคน ตั้งเลขหลักไม่ตรงกันผลบวกก็จะออกมาไม่ถูกต้องนะคะ เครื่องหมายบวกก็เยื้องออกมานิดนึงให้อยู่ระหว่างกลางนะคะ อยู่ข้างๆหลักหน่วยเลยนะคะ แต่ละหลักตัวเลขต้องตรงกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาใส่เลขหลักตรงกันเลยทุกหน่วยเลยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ หาผลบวกโดยการคิดในใจนะคะ บางคนเห็นตัวเลข krupraew ให้ตัวเลขมาปุ๊บไม่ต้องมาตั้งประโยคสัญลักษณ์หรือแสดงวิธีทำเลยนะคะ สามารถคิดคำตอบในใจได้เลย เพราะว่ามีตัวเลขง่ายๆ เขามีหลักวิธีการคิดอย่างไรเรามาดูกันนะคะ ตัวเลขที่ krupraew ให้มาคือ 4,356 บวกกับ 9,999 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ใครคิดคำตอบได้แล้วบ้างคะ ว่าคำตอบข้อนี้ตอบว่าเท่าไร บางคนก็ตั้ง ประโยคสัญลักษณ์ใน กระดาษนะคะ บางคนหากระดาษทดขึ้นมาแสดงวิธีทำนะคะ แต่บางคนคิดในใจแป๊บเดียวได้เลย krupraew มีเทคนิคง่ายๆมาฝากนักเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลย วิธีคิดนะคะ วิธีที่1คิดจาก 9,999 ก่อนนะคะ 9,999 ก็เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 10,000 ลบ 1 นะคะ ถ้าเราเอา 10,000 ลบออกไป 1 ก็จะได้ 9,999 ใช่ไหมคะนักเรียน เราก็ตั้งโจทย์ 4,356 บวก 9,999 เท่ากับ 4,356 บวก 10,000 ลบ 1 เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรคะ krupraew 10,000 ลบ 1 ก็คือ 9,999 นั่นเองนะคะ เพื่อความไว ก็คือ เท่าไหร่คะนักเรียน รวมกันนะคะ เอาจำนวนนี้รวมกัน2จำนวน นะคะ เอาจำนวนนี้รวมกัน2จำนวนได้เท่าไหร่คะ ได้ 14,356 นะคะ ก็คือเอา 10,000 มาบวกกับ 4,356 ก็ได้ 14,356 มาลบออกอีก 1 ได้เท่าไหร่คะ 14,355 ง่ายไหมคะนักเรียน ถ้าวิธีนี้ลบออกไป 1 เอง เอา 10,000 มาบวกกับ 4,356 ที่คุณครูให้มา แล้วก็ลบออกไป 1 ก็จะได้คำตอบแล้วแป๊บเดียวนะคะ ไม่ต้องมาตั้งแสดงวิธีทำเลยนะคะ ให้เสียเวลาเราสามารถคิดในใจเองได้เลยนะคะ วิธีคิดที่ 2 เรามาดูกัน วิธีคิดนี้นะคะก็คล้ายๆกับวิธีแรกนะคะแต่วิธีแรกเราเอาไปลบออก1แต่วิธีที่2เราเอามาบวกเพิ่มอีก1นะคะก็คือคิดจาก1บวก 9,999 เท่ากับ 10,000 ใช่ไหมคะนักเรียน ก็จะได้ 4,356 บวก 9,999 เท่ากับ 4,355 บวก 1 บวก 9,999 นะคะ ตรงนี้บวกกันได้เท่าไหร่คะ ตรงนี้ดึงลงมานะคะ ตรงนี้บวกกันได้ 10,000 นะคะ แล้ว2จำนวนนี้บวกกันก็ได้ 14,355 คำตอบเท่ากันเลยไหมคะสองฝั่ง เท่ากันเลยนะคะ นักเรียน แล้วแต่นักเรียนนะคะจะชอบคิดวิธีไหนวิธีแรกเอา 10,000 ตั้งไปลบออก 1 วิธีที่ 2 เอา 1 มาบวกกับ 9,999 นะคะ อันนี้เป็นการคิดในใจแล้วให้ได้คำตอบอย่างรวดเร็ว หรือว่าใครจะชอบคิดในกระดาษทดก็ได้นะคะ ถ้าคิดในกระดาษทดจะทำให้เราคิดได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นการสอนคิดในใจแบบรวดเร็วนักเรียนก็สามารถนำไปใช้กันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ krupraewก็ขอจบการสอนในเรื่องที่ 1 ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัด แล้วก็ส่ง krupraew ไว้ในอัลบั้มในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยว krupraew จะเข้าไปตรวจให้ หากนักเรียนคนใดนะคะ มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ